ดวงรายสัปดาห์ของคนพฤหัสนะคะ คนเกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้ ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 15 มิถุนายน 2567 นะคะ มาดูกันนะว่าจะมีเข็มทิศมี guideline อะไรให้ชาววันพฤหัสอาทิตย์นี้นะคะ เจ้าชะตาฮึบ โอ้งานหนักนะคะนะ งานหนักภาระเยอะนะชาววันพฤหัสนะ โอ้กำลังมีการอะไรเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเขาบอกว่าพยายามให้เยอะๆนะ พยายามให้เยอะปัญหาอุปสรรคอาจจะเยอะหน่อยนะคะ แต่ชาววันพฤหัสเขาบอกว่าไม่เป็นไรสู้อยู่แล้วมองไปข้างหน้าอยู่แล้วนะ ดูซิ ไพ่ใบสรุป <laughs> ก็ยังไม่รู้จะเริ่มยังไงอยู่ดีอะหมอจูนนะยังไม่รู้จับต้นชนปลายไม่ถูกนะคะ ชาวพฤหัสเขาบอกงี้นะในเรื่องของการงานของชาววันพฤหัสอาทิตย์นี้อาจจะมีความอึดอัด นะคะนะ มันอึดอัดมันไม่รู้จะทำยังไงนะคะนะไม่รู้จะเริ่มต้นชนปลายยังไง ไม่รู้จะหาอะไรเพิ่ม จะจับอะไรที่มันได้เงินได้ทอง ไม่รู้จะจับอะไรนะคะไม่รู้จะทำเกี่ยวกับอะไรดีอะไรประมาณนี้ชาววันพฤหัสจะมีอารมณ์ประมาณนี้ ในบางท่านก็กำลังอยากจะเริ่มต้นใหม่แต่ว่าอาจจะหนักนิดนึงนะคะ มันเป็นเรื่องที่ชาวพฤหัสจะต้องศึกษา จะต้องเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยผ่านได้ไหมผ่านได้ค่ะ แต่ต้องพยายามเยอะหน่อยนะคะ มีคนช่วยอยู่แล้วชาววันพฤหัสนะคะ ยังไงสู้นะคะ สู้นะ อาจจะเครียดหน่อยนะคะนะ เกี่ยวกับเรื่องงานนะ คนที่รองานหรือสมัครงานทิ้งไว้ มีเกณฑ์ จะได้แต่ว่ากว่าจะได้เอ๊ะอะเอ๊ะเขาจะเรียกมาสรุปเราจะได้ไหมเนี่ยงานเนี้ยอะไรเงี้ย มีเกณฑ์ว่าได้ค่ะ นะได้ นะ งานเงินการเงิน โอ้ตึงจังเลยนะคะ ชาววันพฤหัสนะ มีเกณฑ์ว่าการเงินมันตึงเหลือเกินหมอจูนกำลังหาทางอยู่ว่าจะหาทางออกยังไงไม่เป็นไรค่ะเขาบอกว่าชาววันพฤหัสยังมีคนให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน มันไม่พอหมอจูนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าชาววันพฤหัสบอกอยากได้ก้อนขนาดนี้นะ อยากได้ก้อนใหญ่ ๆ เลย แต่เขาให้แค่นี้เองอะไรอย่างนี้นะคะ อยากได้แค่นี้แต่เขาให้ได้แค่นี้เอง <laughs> อย่างนี้เห็นภาพกว่าใช่ไหมเนาะมันไม่พอชาววันพฤหัสก็เลยมีความคิดว่า เอ๊ะฉันจะไป หยิบยืมหรือว่ากู้จากสถาบันการเงินที่ไหนดี อะไรอย่างนี้มีความคิดอย่างนี้เนาะว่าไม่รู้จะไปขอความช่วยเหลือจากใครแต่เขาบอกว่าคนในครอบครัวช่วยได้อยู่แล้วนะคะนะแต่เราก็เกรงใจบางทีก็ ไม่อยากจะยุ่งกับเขาไม่อยากจะไปรบกวนเขาอะไรอย่างนี้เนาะแต่ไม่เป็นไรค่ะเขาบอกเขาช่วยได้นะเขาช่วยได้อยู่นะ การเงิน ภาระเยอะจริงๆค่ะภาระเยอะ นะค่าใช้จ่ายในครอบครัวก็เยอะอยู่แล้วเนาะ ยังไงสู้นะคะนะรอวันนั้นของเรานะคะ รอวันนั้นของเราเนาะ การงานการเงินความรักความรักเป็นอะไรคะเนี่ยชาววันพฤหัส บางท่านมีการตึงๆกันบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่แบบ รักของเราไปต่อกันไม่ได้แล้วสงสัยจะต้องมีการเลิกล้างหย่ากันแล้วหลังงานนี้สงสัยต้องหันหลังให้กันแล้วอะไรอย่างนี้บางคนนะคะนะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่เหมือนจะต้องไปเริ่มต้นใหม่แล้วในเรื่องของความรักนะคะนะเพราะว่าเราคงไปกันไม่ไหวมีพลังงานแบบนี้เนาะ นะ ในบางท่านนะคะในดีมีร้ายในร้ายมีดีกำลังจะตกลงจดทะเบียนสมรสแต่งงานแต่งกันจดทะเบียนสมรสกันนะคะมีเกณฑ์แบบนี้นะบางคนจะกำลังจะ รับคนใหม่ๆเข้ามานะคะนะกำลังจะคิดแต่งงานแต่งงานแต่งการกันอะไรอย่างนี้จดทะเบียนสมรสกันนะคะสำหรับใครที่ มีคนคุย นะคะมีคนคุยมีการรอคอย ข่าวสารจนอึดอัดไปหมดแล้วอะค่ะอึดอัดจังเลย นะคะนะ อีหยังว่าสรุปแล้วจะเอายังไงฮะจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ จะเอายังไงนะเพราะว่าชาวพฤหัสมีความคิดอย่างนี้เลยค่ะนะคิดจนเวียนหัวไปหมดเลยว่าจะเอายังไงดีหรือว่าเธอมีใหม่เธอมีเจอใหม่แล้ว ตัดเลยดีไหมเลิกเลยดีไหมอะไรอย่างนี้มีความคิดแบบนี้เนาะเขาบอกว่าอย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่งตัดเขาเลยนะคะอย่าเพิ่งตัดเขาเลยนะเก็บเอาไว้ก่อนนะ keep contact ไว้ก่อน <laughs> keep contact ไว้ก่อนนะคะเก็บไว้ก่อน นะคะเพราะว่าดูท่าทางเขาก็คิดถึงเราอยู่เหมือนกันเขาคิดถึงเราอยู่เหมือนกันแต่เขาน่าจะเจอเรื่องอะไรอยู่นะคะชาววันพฤหัสจริงๆแล้วมีพลังงานในการเริ่มต้นใหม่นะคะแต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอาจจะมีปัญหาหน่อยนะคะอึดอัดหน่อยหนักหน่อยนะคะแต่เขาบอกว่าเริ่มต้นแล้วดีไหมดีนะคะเพราะว่าเขาบอกไพ่แห่ง ชัยชนะอยู่ข้างๆนะคะนะ มีพลังงานของแสงสว่างอยู่ข้างๆนะคะ นะ คนโสดก็อย่างที่ว่าอย่าเพิ่งตัดเลยนะคะเขาก็คิดถึงเราเหมือนกันแต่เขาน่าจะมี ภาระอะไรบางอย่างนะคะนะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาดูใหม่เนาะ สุขภาพระวังปวดท้องปวดหัวมีความอึดอัดเนื้อตัวนะคะปวดแขนโดยเฉพาะแขนขวาเนาะเวียนหัวบางคนน้ำในหูไม่เท่ากันเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอนะคะบ้านหมุนนะระวังแล้วก็ ปวดแขนขวาใช่ไหมแล้วก็ขาข้างซ้ายนะ <laughs> ขาซ้ายแขนขวาปวดหัว คิดเยอะคิดมากหน่อยอาทิตย์นี้นะคะ จะตึงๆหน่อยนะคะนะอย่าตึงมากนะคะเนี่ยเดี๋ยวมันขาดเนาะหย่อนๆนิดนึงนะคะหย่อนๆนิดนึงนะคะที่รักนะ โชคลาภยังไม่ค่อยเด่นนะคะนะโชคลาภยังไม่ค่อยเด่นส่วนมากจะได้โชคลาภจากการช่วยเหลือจาก บริวารคนรอบตัวซะมากกว่านะคะเนาะบางคนก็ลืมตัดอุ้ยที่บ้านเลขที่ตรงๆเลยมันจะลืมตัดอะไรอย่างงี้นะคะเขาบอกว่าอย่าซื้อเยอะอย่าเล่นเยอะเพราะว่ามันเป็น การกันโชคกันลาภเข้ามาในบางท่านมีเกณฑ์อาจจะต้องได้ไปงานขาวดำนะคะอาจจะได้ไปงานขาวดำนะคะนะ ส่วนสื่อนำโชคก็จะได้แก่ทะเบียนบ้าน เลขเกี่ยวกับงานที่ใครที่ไปงานขาวดำมานะคะ แล้วก็ เลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทะเบียนบ้านเด่นนะเลขหน้าไพ่136 114สีนำโชคสีเขียวสีแดง สีฟ้าคือสีนำโชคของชาววันพฤหัสนะคะแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาทิตย์นี้ที่ถูกโฉลกกับชาววันพฤหัสได้แก่ ปู่ท้าวเวสสุวรรณ เจ้าพ่อกวนอู เจ้าที่เจ้าทางที่เราพำนักอาศัยอยู่นะคะนี่คือสิ่งนำโชคหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ขึ้นมาในดวงของชาวพฤหัสอาทิตย์นี้นะคะ